칠흑의 시간 속 빛나는 별은 오직 나.
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง EdenGuide อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำสกิลตัวละครที่สำคัญมากๆเลยเนาะ วันนี้ผมก็รีบมาเพราะว่า มันไม่มีเวลาแล้ว ซึ่งตัวละครที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย ก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แล้วก็สามารถแบกได้ทุกคอนเทนต์นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนั้นก็คือน้อง Lizelotte นั่นเอง ซึ่งเหตุผลที่ผมเอาน้อง Lizelotte มาพูดในวันนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เกมเอาน้อง Lizelotte เข้ามา rerun อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากอีเวนต์ฮาโลวีนเนาะ ซึ่งบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครเผ่า Demon ซึ่งเปิดยาก แล้วก็เวลาอัพขั้นให้ถึงเกรด Origin เนี่ยใช้ตัวละครค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นั่นก็คือ 14 ตัว ซึ่งณตอนนี้ก็มีตู้ pick up น้อง Lizelotte ให้เราเปิดได้อีกจนถึงวันพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ววันพุธที่ 23 เดือนตุลาคมปี 2024 บอกเลยว่านี่ก็จะเป็นโอกาสทองที่ทำให้เพื่อนๆ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับ ได้จับจองน้องกัน ซึ่งก็เอาน้องมาเป็น Main DPS เอาไว้สำหรับผ่านด่านผ่านคอนเทนต์ต่างๆนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายสกิลตัวละคร ของน้อง Lizelotte ทั้งหมดเลยว่า ทำไมคนถึงบอกว่าน้อง Lizelotte เก่งทำไมถึงต้องเปิดน้องเนาะแล้วก็น้องมีดียังไงบ้าง ว่าน้องแรงยังไง แล้วก็น้องเอาไปเล่นกับตัวละครไหนได้บ้าง แล้วก็คำแนะนำต่างๆในการเล่น Lizelotte นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูโปรไฟล์น้อง Lizelotte กันก่อนเนาะ น้อง Lizelotte หรือว่าใครจะเรียกว่า Lizelotte ก็ได้ เพราะว่ามันเบิ้ล TE เนาะ แต่ว่าผมเรียก Lizelotte นะครับ น้องก็มีฉายาว่า Evil Eye of Darkness แล้วก็น้องเนี่ยมาพร้อมกับ Artifact อย่างหอกกุงเนียนั่นเองครับ อันนี้เลยอันนี้เลย ก็นี่ก็จะเป็นโมเดลของน้อง Lizelotte เนาะ เป็นตัวละครเผ่าปีศาจก็จะมีปีก ก็ใส่ชุดดำออกแดง ซึ่งผมก็ชอบน้องตัวนี้ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ โดยน้อง Lizelotte นะครับ เป็นตัวละครเผ่า Demon เนาะ เป็นเผ่าพิเศษ แล้วก็เป็นตัวละครสาย Dex ซึ่งจะเน้นการโจมตีแบบรุนแรงเป็นหลักนะครับ แล้วก็อยู่ในคลาส Ranger ซึ่งจะโจมตีในระยะไกล แล้วก็ทำ damage ได้อย่างรุนแรงนะครับ แล้วน้องเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการ buff นะครับ คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าน้องเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการเป็นตัว single target เนาะ แต่ว่าน้องอ่ะ เก่งในเรื่อง buff นะครับ สกิลหลักๆของน้องเลยคือการ buff ตัวเองให้เก่งขึ้น ให้แรงขึ้น ซึ่งสกิลของน้องจะเป็นยังไงนั้น เราก็ไปดูกันเลย เริ่มจากสกิล Passive นะครับ Amplify Limit Break น้อง Lizelotte นะครับ บอกเลยว่าสกิล Passive เนี่ยเป็นสกิลที่หากินของน้องเลย เพราะว่าถ้า Lizelotte นะครับมี buff บนหัวเนาะหรือว่าได้รับ buff จากเพื่อนหรือว่าจากตัวเองก็ได้ ซึ่งจะต้องเป็น buff ที่เกี่ยวกับ status หลักของตัวละครเนาะซึ่งก็จะมี Attack Defense HP Crit Rate Crit Damage Accuracy หรือว่าความแม่นยำ Evasion หรือว่าการหลบหลีก Physical Resistance Magic Resistance และ Life Steal หรือว่าดูดเลือด แล้วก็ Speed ครับ ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วก็ 11 buff เนาะ ซึ่งถ้าน้อง Lizelotte เนี่ยได้ buff พวกนี้มานะครับ น้อง Lizelotte ก็จะทำการขยาย buff นะครับ ก็คือทำให้ buff นั้นดีขึ้นอีก 100% อย่างเช่นถ้าผมเอา Lizelotte เนี่ยไปเล่นคู่กับยูเลีย ยูเลียเวลากด main skill นะครับ เขาจะเพิ่ม Attack ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน 30%ซึ่งถ้า Lizelotte ได้รับ buff Attack 30%มาเนี่ย มาเจอกับ Passive ของน้องนะครับ ก็จะเพิ่มให้ Attack นั้นเพิ่มขึ้นอีก 100%กลายเป็น 30 บวกกับ 30 เป็น 60%ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราเนี่ยใส่ตัวละครที่มี buff เยอะๆนะครับ ให้กับ Lizelotte เนี่ย Lizelotte แรงมากๆเลย ซึ่งสกิลที่จะสามารถมา buff อย่างนี้ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นสกิลของตัวละครเองเนาะหรือว่าเป็นสกิลของ flag ของตัวละครก็ได้นะครับ สกิลต่อไปนะครับก็คือสกิล sup 1เนาะ Rain of Annihilation Erase Lizelotte นะครับจะทำการสาดฝนดาวตกไป คือเอาจริงแล้วมันไม่ใช่ฝนดาวตกหรอกแต่มันเป็นฝนหอก แต่ว่าผมชอบเรียกว่าฝนดาวตกนะมันเท่ดี ก็สาดฝนดาวตกไปใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ทำ damage เป็น AOE ในระยะ 3.5 เมตร แล้วก็ไกล 9 เมตรนะครับ ก็คือมันก็จะโดนจากตัวหน้า จนถึงตัวในประมาณระยะกลางๆนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลที่ทำให้ Lizelotte เนี่ยมีความสามารถในการทำ damage แบบ AOE สกิลเดียวเลย แล้วก็ไม่ได้เบาๆครับ อีกทั้งสกิลนี้เนี่ยสามารถลบ buff ศัตรูที่โดนได้ 3 buff แล้วก็เพิ่ม mana ให้กับตัวเองอีก 850 หน่วย สกิลต่อไปนะครับก็เป็นสกิล sup 2 Power Reversal Paradox คือน้องนะครับจะเสกหอกหรือว่าไม้กางเขนอันยักษ์ออกมาใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็ทำ damage อย่างรุนแรง ซึ่งถ้าเป้าหมายตรงนั้นนะครับมี buff ที่เป็น buff ป้องกันอย่าง Defense Physical Resistance Magic Resistance อยู่นะครับ Lizelotte จะทำการแปะ debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งจะเป็น debuff สีแดงเนาะไม่สามารถลบได้ และ debuff นี้นะครับจะไปลดความสามารถของ buff ที่ฝั่งตรงข้ามมีเนาะก็คือมีลบ Def มีลบ Physical มีลบ Magic เนาะตาม buff ที่ฝั่งตรงข้ามถืออยู่เลย 36% อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผมมี Lizelotte แล้วเอาไปตีตัวเพต้าเนาะ ถ้า Lizelotte เนี่ยใช้ sub skill ใส่ตัวเพต้า ซึ่งปกติแล้วเพต้าจะมี passive เมื่อเพต้ายืนอยู่คนเดียวนะครับ เพต้าจะได้ buff defense เพิ่มขึ้นมา 80% นะครับ ก็จะทำให้ Lizelotte เนี่ยสามารถแปะ debuff ใส่เพต้าได้ลบ defense 36%ใส่เพต้าเนาะ เพต้าก็จะเหลือเพิ่ม defense อยู่ 44% นะครับ หรือว่าถ้ามีตัวละครบางตัวที่มีค่าไม่ถึง 36 เนาะ อย่างเช่น สมมติว่าตัวนั้นมี defense อยู่ 16% อย่างเงี้ย แล้ว Lizelotte อะสามารถลบออกไป 36% อะ สุดๆแล้วตัวนั้นจะเหลือเพิ่ม defense อยู่ 0% นะครับ จะไม่ติดลบเนาะ ก็บอกเลยว่า skill นี้จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับ บางลงมาก แล้วก็ Lizelotte เนี่ยจะสามารถเจาะตัวแทงได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว skill ต่อไปนะครับจะเป็น skill main Dark Spear Destrudo Lizelotte เนี่ยจะเล็งใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้สุดของตัวเองเนาะ ก็จะยัด damage ใส่หัวตัวนั้นไปเลย ซึ่งบอกเลยว่ารุนแรงมาก ที่มันรุนแรงได้เพราะว่ามันมี buff อีก buff หนึ่งครับ คือเมื่อ Lizelotte น่ะมี buff บนหัว ไม่ว่าจะเป็น buff Attack Defense Speed Crit Rate Crit Damage หรือว่า Accuracy นะครับหนึ่งชนิดของ buff นะครับ จะทำให้ Lizelotte เนี่ยเพิ่ม damage ที่ทำได้จาก skill นี้เนี่ยอีก 100% สมมุติว่าผมเอา Lizelotte เนี่ยไปเล่นคู่กับทาเลียนะครับ passive ของทาเลียเนี่ยคือเมื่อทาเลียยืนอยู่บนสนามนะครับ ทาเลียจะ buff Attack แล้วก็ Defense ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนาะ ซึ่ง Lizelotte นะครับก็จะได้ buff Attack แล้วก็ Defense มา เราจะนับเป็น 2 buff ฉะนั้น Lizelotte เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้กับ skill เนี่ยอีก 200% แต่ว่าในกรณีที่สมมติว่าผมเอาทาเลียมา แล้วผมก็เอายูเลียมาด้วย ยูเลีย main skill ก็เพิ่ม Attack เนาะ ทาเลียก็มีเพิ่ม Attack ที่ Passive ซึ่งมันเป็นการเพิ่ม Attack เหมือนกัน เราจะนับเป็น buff ชนิดเดียวเนาะ ฉะนั้น Lizelotte ก็จะเพิ่ม Attack อยู่ที่ 100% นะครับ เราจะไม่นับ buff ซ้ำกัน หมายความว่าสูงสุดแล้วเนี่ย Lizelotte เนี่ยจะได้ buff จาก buff ที่อยู่บนหัวเนาะ ก็คือ 7 buff สูงสุดเลยที่ 700% ก็ไม่น้อยนะ 700% เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อศัตรูตัวที่ Lizelotte โจมตีนะครับ อยู่คนเดียวเนาะ แบบว่าไม่มีเพื่อนฝั่งตรงข้ามอยู่รอบๆข้างเลย 3 เมตรเนาะ จะทำให้ skill main นะครับ ติดคริ 100% ก็บอกเลยว่าขี้แตก <laughs> ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยอัพ Lizelotte มาจนถึงเลเวล 201 หรือว่าทำดาวให้ Lizelotte เยอะๆนะครับ บอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถเล่นแบบ one shot one kill ได้สำหรับ Lizelotte แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่า skill main แรงแล้วต้องไปดูที่ skill ulti ครับ Indignation Monologue skill ulti เนี่ยก็จะเหมือน skill main เลย แค่เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ก็คือโจมตีตัวใกล้สุด แล้วก็ยัด damage ใส่ แล้วก็เพิ่ม damage จาก buff บนหัว Attack Defense Speed Crit Rate Crit Dam แล้วก็ Accuracy แล้วถ้าฝั่งข้ามยืนอยู่คนเดียวก็ติดคี100%ซึ่งบอกเลยว่ามี main มี ulti ฆ่าได้ 2 ตัวแล้วครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Lizelotte เนี่ยสามารถเอาไปตีบอสได้ทุกตัวเลยเนาะ เพราะว่าเวลาเราตีบอสเนี่ยบอสมันจะยืนอยู่คนเดียวใช่ไหม Lizelotte มันติดคี100%นี่ถ้ายืนอยู่คนเดียว ก็ทำให้ damage ที่ทำกับบอสน่ะแรงมากๆเลยครับ ส่วน skill สุดท้ายนั่นคือ skill ของ Artifact เนาะ Spear of Darkness เมื่อ Lizelotte ยืนอยู่บนสนามนะครับ ตั้งแต่เริ่มเกมเลย Lizelotte จะได้ buff 3 buff นะ นั่นก็คือ buff Accuracy หรือว่าแม่นยำ Crit Damage แล้วก็รี mana ไวครับ ซึ่งไอ้3 buff เนี่ยมันสามารถเอาไป Amplify กับ skill Passive ได้เนาะ ยกเว้น buff รี mana ไวเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน stat พื้นฐานของตัวละคร อีกทั้งเมื่อเพื่อนๆอัพ skill Artifact จนถึงขั้น Origin แล้วนะครับ มันจะไป buff skill sup 1เนาะที่บอกว่าสาดฝนดาวตกเป็น AOE ไปแล้วก็เพิ่ม mana ให้กับตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมี Artifact ขั้น Origin เนาะ skill นี้จะสามารถลด mana ฝั่งตรงข้ามที่โดนได้อีก 800 หน่วยเนาะ ก็ถามว่าเยอะไหมมันไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่ 800 หน่วย แต่ว่ามันอาจจะสามารถพลิกสถานการณ์บางสถานการณ์ได้เนาะ ก็นี่ก็คือ skill ทั้งหมดของน้อง Lizelotte นะครับ ก็บอกเลยว่าน้อง Lizelotte เนี่ยเป็น main DPS ชั้นดีเลยครับ เพราะว่าน้องแรงมากเนาะ แต่ว่า key หลักของน้องเลยก็คือการ buff เนาะ คือเวลาเราเล่น Lizelotte เนี่ยเราควรจะใส่ตัวละครที่สามารถ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เยอะๆ ยิ่ง Lizelotte มี buff เยอะเท่าไหร่บนหัวเนาะ Lizelotte ก็จะเก่งขึ้น แล้วก็ถ้ามี buff Attack แล้วก็ Crit Damage เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ Lizelotte แรงขึ้นอีกเยอะเลยครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า skill Lizelotte เนี่ยสามารถโจมตีใส่ศัตรูที่หลุดเดี่ยวมาได้ค่อนข้างรุนแรงเนาะเพราะว่ามันติดคี100%แปลว่ามันก็จะแก้ทางตัวละครอย่างเช่นแคลร์หรือเพต้าที่จะบุกเดี่ยวเข้ามายืนอยู่คนเดียวเนาะหรือว่าตัวละครที่ล้วงอย่างเช่นอีลีน แต่ว่าอีลีนเนี่ยจะตอนแรกอ่ะอีลีนมันจะหายตัวเข้ามา ซึ่ง Lizelotte อาจจะใช้ skill ใส่อีลีนได้ไม่ทันเนาะเราก็ควรจะมีตัวละครช่วยอย่างโคลเอเพื่อจะยั่วยุให้อีลีนเนี่ยเข้าไปตีโคลเอก่อน แล้วก็รอให้อีลีนมันหายล่องหนแล้วเราค่อยโจมตีได้ หรือว่าจะเป็นเมลฟิสที่เดินเข้ามาตีตัวละครฝั่งเราแบบดุ่มๆเลยเนาะ แล้วก็แจ็คคาลีนที่กระโดดเข้ามาล้วงฝั่งเรา Lizelotte ก็สามารถเคลียร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนอาจจะไม่รู้เนาะ เนื่องจาก Lizelotte เนี่ยมี buff stat ตัวเองค่อนข้างเยอะเนาะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ accuracy หรือว่าความแม่นยำเนาะ รวมถึง skill artifact ด้วยก็ buff accuracy เหมือนกัน ซึ่งการ buff accuracy เนี่ยจะทำให้ Lizelotte เนี่ยโจมตีแม่นขึ้น มันก็จะไปแก้ทางตัวละครที่มีหลบอย่างลินซี่หรือว่าเลนี่นั่นเอง ก็เวลาเพื่อนๆเจอลินซี่ก็เอา Lizelotte ไปช่วยได้นะครับ ก็จะเคลียร์ลินซี่ได้ค่อนข้างไว ดีไม่ดีซับ skill 2ทีเดียวลินซี่ก็อาจจะตายได้แล้วนะครับ แล้วก็ความดีอีกอย่างหนึ่งของ skill ซับ1เนาะที่บอกว่าล้าง buff ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เวลาเพื่อนๆเอาไปเล่นใน PVP เนาะซึ่งตัว meta ใน PVP อ่ะตัวหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือน้องแดฟเน่เนาะแดฟเน่เนี่ยมันจะมี skill อมตะเวลาเลือดหมด ซึ่งเวลา Lizelotte สาด skill ซับ1ไปแล้วเนี่ยสามารถลบ buff อมตะของแดฟเน่ได้นะครับ ก็ทำให้แดฟเน่ตายไปเลยเนาะก็จะเป็นการแก้ทางอย่างหนึ่ง แต่เพื่อนๆต้องมั่นใจได้ว่า Lizelotte ของเพื่อนๆเนี่ยแรงพอที่จะทำให้แดฟเน่ติด skill passive ได้ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ ส่วนการใส่ของนะครับ keepsake ที่ Lizelotte จะต้องใส่เนาะก็คือ crit damage 4ชิ้น ซึ่งปกติแล้วอ่ะมัน crit ง่ายอยู่แล้วตัวนี้เนาะเราก็ใส่ crit damage ไปเลยเพื่อ damage ที่แรงที่สุดของ Lizelotte ส่วนใครเอาไปเล่น PVP แล้วอยากออก skill ไวเนาะมันจะมี skill ฝนดาวตกนี่แหละที่น่าเล่นใน PVP เพราะว่ามันสามารถเพิ่ม mana ให้ตัวเองได้แล้วก็ลด mana ฝั่งตรงข้ามได้เนาะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากเอาไปเล่น PVP แล้วติด skill ไวเนี่ยใส่ 4 speed ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แรงมากขนาดนั้นเนาะเราแค่ชิงความได้เปรียบเฉยๆ ผมก็จะย้ำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งก็คือ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วยังไม่มีตัวละคร main DPS ที่ดีพอนะครับ แนะนำว่าให้กด Lizelotte ไปเลย 300 roll เนาะอย่างน้อย 300 roll เพราะว่า Lizelotte เนี่ยเป็นตัวละครเผ่า demon มันหายากนะครับ ถ้าตู้มันออกไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปสุ่มในตู้เอริกาซึ่งค่อนข้างแพง ถึงมันจะสามารถหลุดออกมาในเม็ดม่วงหรือว่าตู้ธรรมดาก็ได้ก็เถอะ แต่ว่ามันค่อนข้างน้อยนะครับ โอกาส drop ออกมา คือผู้เล่นใหม่บางคนนะครับ อาจจะเห็นว่าตู้ตัวละครในอนาคตนะครับ จะมีตัว collab เนาะซึ่งจะมาในเดือนพฤศจิกายนเดือน 11 นี้เนาะ2ตัว เพื่อนๆอาจจะเก็บเพชรเอาไว้เปิดตัวละคร collab เนาะแต่ว่าตัวละคร collab เนี่ยมันก็สามารถเปิดได้ในตู้เอริกะเหมือนกัน ผมก็เลยจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่มีตัว damage ที่ดีนะครับ เปิดตัว damage เอาไว้ผ่านด่านก่อน ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยผ่านด่านได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็ได้ทรัพยากรเร็วขึ้นนะครับ ดีกว่าเอาไปเปิดตัว collab ที่ไม่ได้ตัว damage หลักเนาะ ซึ่งช่วงนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวนะครับ ในตู้ Pick Up Lizelotte ที่ rerun กลับมา ใครยังไม่ถึง 300 roll ก็กดให้ถึง 300 roll ก็ดีครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย 300 roll อ่ะเราจะยังไม่ได้ Origin หรอก เพราะว่าตัวละครมันใช้ค่อนข้างเยอะ 14 ตัว แต่ว่าถ้าใครได้ Origin แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆอ่ะโชคดีมากอะครับ เพราะว่า rate ของตัวละครเผ่าวิเศษเนี่ยมันไม่ได้ออกง่าย ขนาดนั้นเนาะมันออกค่อนข้างยากเลยถามผู้เล่นเก่าได้ ผมเนี่ยก็เปิดไปหลาย roll อยู่ตอนที่น้องมาเนาะซึ่งถ้าใครเปิดแบบ300 roll ยังไม่ Origin สักทีเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ จริงนะถ้า Origin เนี่ยสัก600 roll อะน่าจะได้อะ Origin มันเยอะมากเลยครับมันเยอะมาก ก็แนะนำเลย Lizelotte ใครยังไม่มี เปิดซะ ส่วนใครที่มีน้อง Origin แล้ว แนะนำว่าให้ไปเปิด Artifact น้องครับ เพราะว่า Artifact น้องก็เก่งเนาะเพราะว่ามันมีการเพิ่ม Crit Damage แล้วก็เพิ่ม mana ให้ตัวเองรีไวด้วยเนาะ ยิ่งขั้นชมพูได้ยิ่งดีเลยครับน้อง Lizelotte อย่าเอาแค่เปิดตัวละครอย่างเดียวเนาะ มันไม่จำเป็นต้อง5ดาวก็ได้ แต่ว่าถ้า5ดาวก็ดี เพราะว่า มันก็ทำให้ stat พื้นฐานตรงนี้แรงขึ้นเนาะ แต่ว่าการที่เอามาทำ5ดาว กับการที่เอาไปอัพ flag ขึ้น Origin อะอัพ flag ขึ้น Origin เก่งกว่าครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวละคร ตัวนี้ถึง Origin แล้วก็ ไปเปิด Artifact จะดีกว่าเนาะ ก็ผมจะขอจบการอธิบาย skill น้อง Lizelotte เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่เปิดน้อง Lizelotte ออกมาเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือว่า ใครได้ Origin ที่ roll ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกม Eversoul อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
악의 탄생. 목도하는 자의 죄를 알아라. Indignation. 모놀로그.